สะพานมิตรภาพแห่งที่สอง ของไทยลาวนะครับนะฮะสะพานนี้ นะมีความยาวประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลเมตรเศษนะฮะซึ่งช่วงของมุกดาหารนั้นจะเป็นช่วงที่กว้างที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเมตรนะฮะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวผมนิดนึงนะครับผมชื่อธนูนะครับ ก็จะดูแลท่านตลอดเส้นทางนะครับ
เอาไม่บอกนิติอะไรล่ะเขาจะได้
นะฮะก็เป็นน้องๆของของท่านท่านพี่นะครับผมนิติหนึ่งเก้าครับ
อ๋อหนึ่งเก้า
ก็หลากหลายปีอยู่ครับ
เอ๊ะหน้าแก่กว่าพี่เอ๊ะ
ยอมยอมยอมครับยอมครับ ครับเดี๋ยว เราข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ ให้ทุกท่านถือพาสปอร์ตที่ที่ผมได้แจกไว้ให้นะครับ ท่านเรา เดินผ่านด่านนะฮะไม่ต้องเอาของลงเช่นเดียวกันนะครับให้ของอยู่บนรถเนาะ นะครับเราเราจะเอารถไปรับฝั่งนู้นนะครับรถคันนี้จะอยู่กับเราตลอดเส้นทางครับ นะจะอยู่กับเราเราตลอดเส้นทาง
เอ๊ะผมยังไม่ได้พาสปอร์ตเลยนะ
ไม่เป็นไรครับนะเพราะว่าพาสปอร์ตชุดที่แจกนี้จะเป็นพาสปอร์ตชุดที่มาชุดแรกนะครับ
อ๋อ
นะก็จะมีทุกท่านแต่ว่าชุดที่มาที่หลังนี้กำลังอยู่ระหว่างกระบวนการนะครับ
อ๋อ
ก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปด้วยกันครับนะ นะก็คิดว่า ตลอดเส้นทางนะครับเราจะมี นอกจาก staff ของเราแล้วก็จะมีไกด์ลาวและไกด์เวียดนามมาให้ความรู้กับทุกๆท่านตลอดเส้นทางเช่นเดียวกันครับ ที่สะพานแห่งนี้นะครับหลายท่านคงจะเคยได้ยินตอนที่เครนหักนะฮะ ที่นี่วิศวกรญี่ปุ่นเสียชีวิตไปนะครับช่วงนั้นแล้วก็มี
อ๋อ
หลายคนที่บาดเจ็บนะเขาบอกว่า สร้างสะพานมาหลายแห่งทั่วโลกแล้วนะครับมาเจอสะพานมุกดาหารตื้นๆนะฮะ นะ เสียท่าพญานาค เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อนะครับแต่ว่าในแม่น้ำโขงนั้นความเชื่อเรื่องนี้มีมานมนานแล้วนะครับแล้วก็ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาเคารพนับถือนะครับนะก็ลบหลู่ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันมองไม่เห็นนะครับนะ ก็ถ้าท่านใดมีโอกาสไป เยี่ยมชมบ้องไฟพญานาคนะครับ สักปีหนึ่งนะครับทางหนองคายอยากเรียนเชิญนะครับไปเยี่ยมชมด้วยตัวตาตนเองนะครับนะเท็จจริงอย่างไรก็ไปใช้วิจารณญาณ ได้นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับนะฮะ สบายดีเมืองลาวนะ
สบายดีเจ้า
เมืองลาวเขาบอกสบายดีนะครับแปลว่าสวัสดีนะ สบายดีเมืองลาวนะฮะ ตอนนี้เราเสียค่าผ่านด่านฉีดยาหวัดนกครับนะฮะต้องฉีดยาหวัดนก ฉีดที่ล้ออย่างเดียวครับติดที่เท้าท่านไม่เป็นไรครับเอาเข้าได้นะ หวัดนกนะ ศิลปะของเรานะครับจะคล้ายๆกับฝั่งไทยนะครับลองดูที่ด่านเขานะครับก็
น้ำดื่มตาดาวเด้
สวยงาม นะ
อ
คล้ายๆของไทยนะครับ เดี๋ยวรถจะจอดตรง จุดที่จอดนะครับแล้วก็ขอทุกท่านเดินตามทางผมไปนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปรอฝั่งนู้นครับ ทางขวามือเป็นดิวตี้ฟรีดาวเรืองครับ
กาแฟ กาแฟ
นะเดี๋ยว
กาแฟ
ฮะ
กาแฟใช่ไหมคะ
มีทุกอย่างเลยครับมีกาแฟมีเหล้ามีบุหรี่มีน้ำหอมมีสารพัดเลยครับขนมขบเคี้ยวเยอะเลย ขากลับเราจะได้มาช้อปปิ้งตลาดดาวเรืองอีกนิดหนึ่งนะครับ
ตายฝากใครซื้อกาแฟดีล่ะดาวเรือง
วันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว ลาวแล้วก็เวียดนามประมาณ สามพัน กว่าท่านนะครับวันนี้ <laughs> ช่วงนี้นะครับเรามาเร็วแต่เช้านี่ก็คิดว่าน่าจะสะดวกกว่าหลายจุดนะครับเพราะว่าเราดำเนินการด้านขั้นด่านนั้น ตั้งแต่เมื่อวานเรียบร้อยแล้วครับ หลายคณะเขาจะต้องหิ้วกระเป๋าไปนะครับแต่ของเรา วี ไอ พี ครับไม่ต้องหิ้วครับเดินตัวเปล่านะครับเชิญเลยครับ
ไปป่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรถข้ามไปนู่นเลยนะ
เนี่ยป้องกันไข้หวัดใหญ่
ไม่ได้ไม่มากับแม่มากับยาย
เดินตามไปเลยนะคะ จะเปลี่ยนป้าย
ตอนนี้บรรยากาศ ดูป้าย
ไปพร้อมกันเดี๋ยวเนี่ยรอนี่
ค่ะเดี๋ยวเดินเดินไปพร้อมกันค่ะแม่
Arrival บรรยากาศวันนี้คนจะมากเป็นพิเศษ
โอ้ยสิ้นงามแต่เนาะ
ได้เลยค่ะได้
ซื้อที่นี่แจก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไปก่อนให้ลงมา เดี๋ยวข้ามันยังมาม่ามันบอกเลย
เดี๋ยวเจอของความนั้นเลย
ไปเชิญค่ะ มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ แป๊บนึงค่ะมนเปล่าเนี่ยมนมันเป็นตันนะเป็นตันกันอยู่นี่นี่แป๊บนึงค่ะ
ไหลไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อันนั้นโอ้โหพี่ใหญ่พี่ใหญ่ เดี๋ยวตามเขาได้ตามเขา เขาไปก่อน คุณแม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมันไปนั่งอยู่ข้างนอก
แต่ผ้าถุง ชอบใส่มากเลยมาเดินซื้อผ้าถุงแล้วพวกเข็มขัดนาคไหนเห็นไกลแล้วใส่
เข็มขัดนาคอยู่ที่ร้านทอง
ร้านทอง
จะซื้อเข็มขัดนาคหรือเข็มขัดเงิน
เข็มขัดนาค นาคเลย
ไปซื้อเยาวราช
ดู
ทอง
ดา
ของคนนะคะรอรอให้อีกน้อยนึงแล้วเราค่อยออกเพราะว่าพาสปอร์ตยังไม่ได้หลงกัน ไม่งั้นไปหลงพาสปอร์ตกัน ไม่ออกทางนี้หรอก มุกดาทัวร์เชิญทางนี้เลยค่ะ
มุกดาทัวร์เชิญด้านนี้
มุกดาทัวร์เชิญทางนี้นะคะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มุกดาทัวร์เส้นใหญ่ เดินไปได้เลย ไปไหนไปกัน ไม่ต้องถือพาสปอร์ต นี่ นิติหนึ่งสองสักอย่าง
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บพาสปอร์ตค่ะ
ฮะ
วางไว้ที่นี่
ผมอยู่ชุดแรก
พาสปอร์ตคืนนะคะ
ไกด์เขายืนคอยอำนวยความสะดวกใช่ไหม
ไม่ต้องถามเขาว่าเรายืนอยู่หรือเรา
บรรยากาศ
มันจะนุงนะพี่มันจะยืดตามเขาเรายังไม่มาเราแบบ แต่นุ่งมันจะยืดตามเขาเรา มันนุงข้าง ไม่ใช่ถ้ามันนุงเนี่ยเวลาเราใส่
เช่น
มันจะย้วยไงคนใส่มันถึงจะได้ มันจะนุงตามเขาเราอย่างเงี้ย ถ้าผสมอะไรเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่นุงจะเซ็ตตัว แล้วคือเคยไปซื้อที่หลวงพระบางค่ะ แต่ แต่เขา
สบายดีประเทศลาว
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่
ใช่สวยนี่แล้วเวลาไป
โอ้ยคาสิโนเขา
อะไรนะงาน
คาสิโนก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ
วันนั้นไป
ติดนิดเดียวนี่
ไปทดลองดูได้มา
อันนี้สุวรรณเขตใช่ไหม
ฮะสวรรค์เขต
สวรรณเขตอ๋อ เราเรียกสุวรรณเขตจริงๆก็คือสวรรณเขต
ฮะเขาพยายามแก้บอกให้เรียกสวรรค์เขตไม่ใช่สุวรรณที่แปลว่าทอง
อ๋อ
สวรรค์น่ะแปลว่าสวรรค์
อ๋อผมยังนึกว่าสุวรรณ
นรกสวรรค์อ่า
ผมนึกสุวรรณเลย เราก็ย้ายมาขึ้นรถ ทางฝั่งลาว ตอนนี้อยู่เขตลาวแล้วนะ นี่ตอนนี้เขตลาวแล้วนี่เพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะว่า ว่ามันแน่นขนาดไหนเนี่ยบริการแน่นขนาดไหนนี่ห้องน้ำผู้ชายนะเนี่ย นะ ผู้ชายถูกละเมิดสิทธิ์นะเวลานี้เนี่ยอ่า นี่ดูนะ ผู้ชายก็อยู่ข้างหนึ่งผู้หญิงก็อยู่ข้างหนึ่งเนี่ย อ่า แสดงว่าตอนนี้ฤดูการท่องเที่ยวถ่ายให้เนี่ยรับรองเลยเข้าไปดูในเว็บได้ <laughs> เออนี่ ห้องน้ำที่นี่เสียเสียห้าบาทนะ เสียห้าบาทในวันวันหนึ่งคนเยอะ คนเยอะขนาดนี้เหรอ อ่านี่ ห้องน้ำชาย แมนนี่ หนึ่งพันกีบใช่ไหม
อ่าพันกีบห้าบาท
อ๋อห้าบาทโอ้โห นี่ค่าบริการห้องน้ำอ่า จ่ายเป็นพันเลยนะเนี่ย มาทำเล่นๆไม่ได้นะประเทศนี้ นี่
ห้องน้ำแพงน่าดู
อ๋อนี่หญิงใช่ไหมนี่หญิงบูมัน
ยิงยิง
ยิงยิงเนี่ยยิง อ่านี่ยิง ห้องน้ำยิง ห้องน้ำยิง
ห้องน้ำยิง
ยิงอ่า แต่ไม่ต้องพกปืนมานะที่นี่
อะไรนะคะ
ห้องน้ำยิง
อ๋อ ไม่ค่ะ
นี่พนักงานเฝ้าห้องน้ำนี่ มีสรรพสินค้าขายของ นี่หมวกเวียดนาม นี่ร้านขายของ นี่ตุ๊ก สามล้อตุ๊กตุ๊ก ห้างสรรพสินค้า ที่จอดรถบัส นี่ตอนนี้พวกเรากำลัง ยืนรอ ไปขึ้นรถบัส ที่ด่าน
แสงดาวคุณทรัพย์ค่ะ